ในสถานการณ์ที่ผักชีมีราคาที่แพงนะครับ คนที่มีผักชีย่อมกระตือรือร้นที่จะสรรหาปุ๋ยนะครับมาใส่เพื่อให้ผักชีของตัวเองทันราคานะครับ ปุ๋ยที่เหมาะกับการใส่ผักชีเพื่อเร่งการเจริญเติบโตมีอยู่ สองสาม ตัวด้วยกัน เรามาดูราคากันบ้างนะครับ หลังจากที่ราคาปุ๋ยขยับตัวมาพอสมควร ปุ๋ยที่เหมาะกับการใส่ผักชีของเราอันดับหนึ่งคือ สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ รุ่งอรุณ ราคาณปัจจุบัน หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนครับ ก็ถือว่าปรับลดลงมาก ปุ๋ยตัวที่สองที่น่าใส่ก็คือนะครับ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด เรือใบไวกิ้งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท และตัวสุดท้ายที่น่าสนับสนุน ซี พี หมอดิน ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเลือกเอา